มิคเบนซ์หวานฉ่ำถ่ายพรีเวดดิ้งครั้งแรกหลังแต่งงาน สิบสอง ปี ออกมาเปิดโหมดหวานคลั่งรักไม่แผ่วจริงๆสำหรับคู่สามีภรรยา มิคบรมวุฒิ เบนซ์พรชิตา ล่าสุดเปิดโหมดหวานฉลองครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของการเป็นแฟน และครบรอบแต่งงาน สิบสอง ปี ด้วยการจูงมือถ่ายพรีเวดดิ้งคู่ครั้งแรก ตั้งแต่ใช้ชีวิตคู่กันมา ซึ่งทางด้านคุณมิคบรมวุฒิได้ออกมาอวดความหวานผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพพรีเวดดิ้งคู่ภรรยาคนสวยเบนซ์พรชิตา พร้อมกับระบุข้อความว่า เดือนนี้ครบรอบเราเป็นแฟนกัน ยี่สิบเอ็ด ปี และตั้งแต่แต่งงานกันมาปีนี้ก็ครบรอบปีที่ สิบสอง ยังไม่เคยมีรูปถ่ายเวดดิ้งกันเลย ตอนนั้นเบนซ์ก็บอกว่าเขิน ไม่พร้อมบ้าง บลาบลาบลา แต่คุ้มเพราะผมรอ เพราะในที่สุดหลังจาก สิบสอง ปีที่แต่งงานกัน ก็มีวันนี้ที่เราได้ถ่ายรูปเวดดิ้งกับเขาสักที มิครักหนูนะคะ รักที่สุดเลยค่ะ มิคเบนซ์ ท่ามกลางแฟนคลับและคนบันเทิงค่ะ ต่างชื่นชมความน่ารักของคู่นี้กันเนืองแน่นเลยทีเดียวล่ะค่ะ หลังจากคุณมิคออกมาเผยโพสต์หวานถ่ายพรีเวดดิ้งคู่ครั้งแรกกับภรรยาคนสวยเบนซ์พรชิตา